สรุปผลการดำเนินงาน โครงการเตรียมความพร้อมทหารกองประจำการ สู่การเป็นทายาทเกษตรรุ่นใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีเปิดการฝึกอบรม โดยมีพันเอกสรกิจจีนสมุทร รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด ให้เกียรติเป็นประธาน
ศูนย์ส่งเสริมเยาวชนเกษตรอาเซียนจังหวัดกาญจนบุรี ได้รับมอบหมายให้ฝึกอบรมเตรียมความพร้อมทหารกองประจำการ ที่เป็นบุตรหลานของเกษตรกร
โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานในสังกัดกรมส่งเสริมการเกษตร เข้าร่วมในพิธีเปิด
ตอนที่เรามีแรงบันดาลใจ จากตอนที่อยู่ญี่ปุ่น แล้วเราอ่ะก็เรียกมันว่ามิสเตอร์ซาโต้
เรียนรู้การจัดทำแผนพัฒนาตนเอง และแผนพัฒนาอาชีพด้านการเกษตร
แล้วเขาก็มีเป็นลักษณะท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้เราเห็นด้วยใช่ไหมคะ อย่าง
เรียนรู้ระบบการทำการเกษตรแบบผสมผสานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรียนรู้และฝึกปฏิบัติในหัวข้อการเลี้ยงและเทคโนโลยีการแปรรูปจิ้งหรีด เรียนรู้และฝึกปฏิบัติในหัวข้อการปลูกและแปรรูปสมุนไพร
ขอบคุณน้องๆพลทหารทุกท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
เรียนรู้และฝึกปฏิบัติในหัวข้อการปลูกและแปรรูปกล้วย
มีเต่าแตงสองตัวอ่ะ มี เริ่มมีอานออกดอก
เรียนรู้เรื่องการเกษตรยุคใหม่ภายใต้ข้อจำกัดด้านเศรษฐกิจ สังคม ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม
ใช้ในการปรับปรุงหรือควบคุมนะครับ เช่นพวกสารเร่งการเจริญเติบโตนะครับ สารชะลอการเติบโตนะครับ
มาเรียนรู้กันการตลาดอะไร
ออนไลน์
ออนไลน์ มีใครในนี้มีไม่มี Facebook ไหม
ศึกษาดูงานนอกสถานที่ พร้อมฝึกปฏิบัติในหัวข้อเรื่อง การทำโซลาร์เซลล์ใช้ในฟาร์ม และใช้ในครัวเรือน
ผมเคยโดนทำไปแล้ว
ในทุกวันหลังการอบรมจะมีการสรุปบทเรียน โดยให้ผู้เข้าอบรมออกมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน
ตะไคร้หอม ผิวมะกรูด เตยหอม การบูรนะครับ
เป็นโรคอะไรบ้าง มีแมลงอะไรบ้างที่ดีต่อพืชเราหรือว่าไม่ดีต่อพืชเรา
พิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้เข้าอบรม และปิดการอบรมโดย พันตรีมนัสทองโคตร ผู้แทนจากมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด ค่ายสุรศรี นายสุภสิทธิ์ ศิลปสิทธิ์ ผู้แทนจากสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ สอง จังหวัดราชบุรี และนางสุดารัตน์ ทัศนสุนทรวงศ์ ผู้แทนจากศูนย์ส่งเสริมเยาวชนเกษตรอาเซียน จังหวัดกาญจนบุรี
ก็ขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้นะครับ อยากให้มีโครงการแบบนี้ต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ
โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยครับ ช่วยส่งเสริมในหลายๆอย่าง เช่น การแปรรูปจิ้งหรีดครับเพิ่มมูลค่า การผสมปุ๋ย การดูแลรักษาพืช การกำจัดอ่าแมลงศัตรูพืชนะครับ การตลาดออนไลน์อย่างเงี้ยก็คือขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาทำเกี่ยวกับโครงการดีๆอย่างนี้ครับ อยากให้มีต่อๆไปครับ แล้วแบบเพื่อเป็นแบบแนวทางให้น้องๆรุ่นต่อๆไปครับขอบคุณครับ
ก็สนุกมากครับ มีพี่ๆใจดี แล้วก็คุณลุงที่มีความชำนาญการทางด้านเกษตรได้มาแนะนำให้ครับ ก็อยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้ต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ทางศูนย์ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ทำให้การฝึกอบรมครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดี ขอขอบคุณค่ะ